สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ วันนี้คุณจุฑามาศมาครั้งที่3เนาะ
ค่ะ
อยากจะทราบว่าก่อนจะมาที่นี่มีอาการเจ็บที่ไหนครับ
คือแขนยกไม่ขึ้นนะคะ
อ๋อ
เจ็บที่หัวไหล่อะค่ะ
ครับ
ทางด้านซ้ายอะไม่ด้านขวา
อ่า ด้านขวาเนาะมันยกได้แค่ไหนครับตอนแรก
มันยกได้ไม่สุดนะคะยกได้แค่นี้
อ๋อ ยกได้แค่นี้เนาะ อ๋อ แล้วก่อนจะมานี่ไปรักษาที่ไหนมาก่อนไหมครับ
ก็ไปหาหมอที่โรงพยาบาลนะคะ
อ๋อ ส่วนใหญ่จะได้ทานยาเนาะ
ก็ทำกายภาพแต่มันก็ไม่ได้ดีขึ้น
อ๋อ ทำกายภาพหลายครั้งไหมครับ
ก็ประมาณ3-4 ครั้งแล้ว
อ๋อ3-4ครั้งแต่มันไม่เปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับ อ๋อ แล้วหลังจากมาที่นี่เป็นยังไงบ้างครับ
ก็เบาขึ้นนะคะแล้วก็ยกแขนได้สุด
โอ้โห จากตอนแรกนี่แค่90 องศาเหรอ
ใช่ใช่
โอ้ดีเลย แล้วมันเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ครั้งที่เท่าไหร่ครับ
ก็เริ่มครั้งที่สองแล้วค่ะ
ครั้งที่2เนาะ ครั้งแรกอ่ะมีนิ้วชาด้วยเนาะใช่ไหมครับมีนิ้วชาด้วย
นิ้วชาค่ะ ค่ะ
ครั้งแรกนี่นิ้วชาดีขึ้นเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครั้งแรกนิ้วชาดีขึ้น แล้วพอครั้งที่2ก็ยกได้อิสระขึ้นเลยเนาะ
ค่ะ
โอเค อันนี้มาครั้งที่3ก็มีติดนิดๆหน่อยๆเนาะ
ค่ะ
อันนี้เราเริ่มกดคลายเป็นหรือยังครับ
เป็นแล้วค่ะตามที่หมอสอนนะคะ
กดคลายเป็นแล้วเนาะงั้นเดี๋ยวกลับไปกดคลายเองเพิ่มเนาะ
ได้ค่ะ
ครับ ตอนนี้เรารู้สึกว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ก็ได้90%
90% แล้วเนาะ คือใช้ชีวิตได้เป็นปกติหรือยังครับ
ใช่ ปกติค่ะ
ทุกทีนี่มันไม่ได้เลยเนาะ
มันจะใช่มันจะรู้สึกทรมานมากค่ะเวลายกมันจะเจ็บและตื่นนะคะ
อ๋อ คือเจ็บตั้งแต่ตอนตื่นเลยใช่ไหมครับแล้วเราจะใส่ชุดชั้นในจะถอดเสื้ออะไรก็ลำบากใช่ไหมเนาะ
ค่ะ ก็จะลำบาก ใช่
โอ้ยดีเลยครับ <laughs> ดีใจด้วยครับ
ค่ะ
งั้นก็อาจจะยังเหลือนิดหน่อยๆ ถ้ายังเหลืออาการอยู่แล้วเรากดเองไม่ได้ก็ทักเข้ามาเนาะ
ได้ค่ะ
พอใจการรักษาไหมครับ
พอใจค่ะขอบคุณมากนะคะ
โอเค <laughs> ครับ หายเร็วๆนะครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ